ครับก็สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่องนะครับผู้ติดตามรับชมอยู่ทางช่องของเฮานะครับเนาะพี่น้องปองไปสุหมองสุบอน มื้อนี้แอดมินสิพาพี่น้องนะครับ ผมมาตามตัวเลข ของลุงพันธ์นะครับตัวเลขโชคลาภของลุงพันธ์ งวดที่ผ่านมาแอดมินก็บ่ได้มาตามเพิ่นนะครับ เพราะว่ามากับบ่ทมจังหวะกันงวดนี้เฮาสิไปตามน้ำกันนะครับ ไปตามตัวเลขลุงพันธ์น้ำกัน เพิ่นสิได้ตัวใดนั่นเดี๋ยวเฮาเข้าไปติดตามรับชมนะครับ ได้ข่าวแว่วๆว่าเพิ่นสิให้แค่สองหาง เข่าคือเข่าหลุดคือหลุดเพิ่นว่าจังสั้นเนาะครับเนาะ ไปติดตามรับชมน้ำกันเลยครับ
มีเขามีรู้ เขาสงวดสิมีหม่องอยู่ติ มาหยังก็ลุงวะนี่
หา
หาบนหรือหาล่าง
หามันกันมัน ลางขึ้นบน
หาทั้งบนทั้งล่างเอา
เอานั่นไหม ต้มไม่จักร้อยนะ
ลุงเป็นว่าหาทั้งบนทั้งล่าง
เหลื่อมตา
อ๋อหนูเปิดแฟลชเด้ หาบนหาล่าง
คุณมาทำเข้าสิ
แม่เลขติ
อืม แม่เด็กมือแล้ว
ว้ายบ่ต้องห่วง บ่ต้องห่วงถึงใหญ่
อันนี้
แล้วเต้นไกลเลย
มันเคยเอาขึ้นอันนี้
เต้ไกล
ฮะ
ดูมันในตาอยู่นะ
แล้วซ้ายหนูก็ถ้วยนึงทาแดด
ตาแดด
ทาแดดนั่นจะเขาจะน้อยนะหมอ
แดดบ่แดด
เอ้ยจะตกที่ไปที่นี่ไง
เดี๋ยว
ผู้ใดมักวิ่งมักแล่นวิ่งหาบนล่างมันบ่ลุง จับคู่เด้อค่ะ
53
จับคู่หาสาม
นี่นะถามผู้คนน้ำแข็งคุณนะ
หายังอีกลุง เดี๋ยวนะค่ะ
ได้เอาหัน
59
59
ที่เป็น
ให้สองคู่นี่
อืม ให้สองคู่เลย
วันนี้ให้สองคู่แคนแคนเลยนะ
เออ
เน้นตัวใดหาสองกับหาเก้าเอ้ยหาสามกับหาเก้านี่
เสมอกันเลยนั่น
ให้ทอกันน้ำหนักทอกันเลยเพิ่นว่าบ่เอาบ่ให้หลายตัว เขาคือเขารุดคือรุดมันบ่ลุง
อืมเขาคือเขารู้
ให้น้ำหนักซ้ำ
เลขสามตัวมี853มัน
เลขสามตัวให้หางเดียว853
พอมันมาถึงอันนั้นเลย
ฮะ
859
853กับ859 อันลักร้อยแปดบ่ลุง
อืม ตั้ง108ตัดเอาเลย
59โอ้โอ้เข้าใจแล้ว
อืมนั่นแหละ
ให้ซ้ำนี่ ลุงวางวดวังหันเขาเจ้าล็อกบ่
หลอก
ล็อกเนาะ เทียงตายเลยว่าเลขบ่ล็อกนี่789งวดก้อนนี่ก็106 106ออก2งวดแม่หนูพ่ออยากไปเผาหมองมันออกคนนี้เดี๋ยวนี้
ก็ค่อยว่า บ่ย่านหยังบ่ย่านเลขล็อกอย่างนี้
แม่นหนูบ่ย่านนี่ย่านหรอกหนูย่านเลขล็อกนี่ล่ะ
ว่าหมอบอกเธอจะปวดไปเลย
ฮะ เขาเพิ่งสามบุญวันนั่น
ฮะ พ่อหมอ
เพิ่นให้เลขติด789เนาะเลขติดงวดว่าหันนี่
แต่เลขติดรอบนี้มีอันนั้นนี่ว่าลี
เลขติดตัวใดลุง
012
อ๋อเลขติดมี012
เลขติด จับใส่เอารถพี่น้องกัน
012
จะจับให้ทุกมันเลย
เลขติด
จับใส่เอา เข้ากันก็ห้องบ้านนี้พอดีแล้วเลขบัตร
เลขติด
นั่นแหละ
เลขติดอันเลขหานี่วิ่งเลขวิ่งมันบ่
เลขาวิ่ง
วิ่ง
นี่เลยมาอะไรดีดิอุ้ยดี
อ้าวพี่น้อง ของลุงพันธุ์นะคะ ของลุงพันธุ์ลุงพันธุ์ให้วิ่ง เลขติดมี012เลขวิ่งผู้ใดมักวิ่งมักแล่นมักออกกำลังกายวิ่งหาบนล่างนะคะ เลข2โตลุงว่าบ่ต้องออกไปหลายโตลุงก็บ่อยากเว้าหลายนะคะเพิ่นว่าเอาไปน้อยๆแคนๆ53กับ59นะคะ เลข3โต853 859นะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะ ลุงเพิ่นบ่ให้หลายโตให้ซ้ำนี่นะคะ เลขเพิ่นบ่เคยหลุดก็หลุดนะคะ เพิ่นว่าเลขหนึ่งมากกับบ่มากว่าที่ผ่านมาก็บ่เป็นหยังเลขกับมีเข้ามีหลุดนะคะ
มองทุกอย่าง ตายแล้วก็ป้องมอย
สุดท้ายแล้วก็ให้เจ้าบ่ได้ เจ้าบ่ได้เนาะ เพราะว่า
ผู้ใดสิมาด่าเนาะ
ว่าหัน เขาสิว่าหัน789แต่ว่าเอาหนึ่งเอาวัน
มันเป็นเลขติดต้องเขาน้ำกันแม่นหมด
เลขติดมันมานำกัน
อันนี้ไหมพอคิดไม่ค่อยซื้อแล้วซื้อ
เลขหลักร้อยมี8อย่างเดียวมันบ่ลุง
แปลกอย่างเดียว
8หลักร้อย
น้ำแข็งกว่า5 บาทก่อน อะไร
แต่ก็บ่แน่นอนตัวแล้ว
8 ค่ะ
นี่
853 859ลุงได้ลอตเตอรี่จักใบแล้ว
อืม บ่เบิ่งลอตเตอรี่
หมดแต่สิแล้วเขาบ่ทันมีเวลาไปหาลอตเตอรี่เลย
บ่
ใครตัวผู้ใดเอาเขาขึ้นเล่าท่านน้ำบ่ท่วมของพออยู่เฮียนน้ำท่วมเขา
โอ้ยหลายแล้ว
เฮ้ยยึดมือเดียวเท่านั้นเลยเว้ยมันทิ้งลง แล่นน้ำตะเขาเอาหัน
ยากหลายแม่นบ่
ไปก็เลย บ่มีหัวซาซิได้นี้
อ๋อ 53กับ59ส่วนโตลุงมักตัวใดลุง
230กูไม่
นี่ติ
ลุงค่ะ
มาขาเก่าเนี่ย
โอ้ลุงสิซื้อ59ติ
ของกันของมันบ่เข้าเนาะ
100
พระได้อันให้
เลข3ตัวกับ859มันบ่
เออ
เอ้าพี่น้องว่องหายแล้วเด้อนะคะลุงละว่าละมักเนี่ยนะ มัก59กับ859นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็ แนวทางของลุงพันงวดนี้แก้มือใหม่นะคะลุงว่าบ่ต้องเอาไปหลายคู่เอาแค่2คู่53 59เลข3ตัว853 859เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้กันพลาดกันลืมนะคะวันนี้เราก็มาลุ้นน้ำกันนะคะว่าจะใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะ งวดวันที่1 ธันวาคม 2565
เอาไปฝันน้องน้ำแม่นา โอ้น้องมากินน้ำไม่สิเจ้า กินน้ำตัวละ กินขนมเปรี้ยว
เฮงเฮงปังปังค่ะ เอาลุงเขาเจ้าลุงก็ขึ้นบ้านแล้วเต็
ขึ้น
เอาขึ้นเบิดสุดขย่างแล้วบ่โอ้ยหน้าหนูหันได้เกี่ยว เขาเจ้าหนูหันเกี่ยว
เมื่อแล้วเจ้าก็ขึ้น
น้ำเต็มทงหน้าอยู่ ปานว่าสิเอาปลาไปปล่อยแม่น้ำนะเต็มอยู่
แม่นอาจารย์นี่แม่บอก แกงหัวเลยเหรอมาหันเนาะ
บ่อาจารย์ได้ก็บ่ค่อยเข้าได้เลยมาแบบนี้ เด็กบ่เคยออกเลี้ยงก็ออกเลี้ยงเนาะ789ค่ะนะ
เคยออกดูอยู่แต่บ่นึกว่าฝันว่ามันจะเข้าอีก เลขตัวนี้นี่
มันออกตัวเฮาบ่คาดคิด คันออก49ค่ะเข้าหลายอาจารย์อยู่มันไปออก46เนาะ มันกลับหัว มันก็เฮ็ดได้ล่ะ เลขอย่าว่าล็อกบ่ได้เด้อหนูเถียงตายเลยเลขล็อกได้ แต่งเอาได้ได้เลขนี่
มันไปมันที่ได้คุยากเนาะ
แม่นเฮ็ดได้ทุกอย่าง
นำไปครับก็ไม่นำไปนำมาเลย ตะกี้มาขายพลาดดิ
จ้า
รอมีที่ ตายหมดคน
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง